ชุดที่1นะครับทบทวนตัวเองเนี่ยฮะว่า baby นะครับ2ครั้งนะ step knee double knee ครับ2 march 3 side tap นะครับ side mambo chassé three way grapevine zigzag double knee นะครับ ชุดที่2ครับ cha-cha forward box step turn นะ walk corner นะ2 knee up cha-cha ครับ three knee repeat 2 march นะครับ mambo ไม่ใช่ mambo squat slide mambo cha-cha leg curl grapevine reverse chassé baby V back knee up นะฮะ mambo ไว้ก่อนจ้า ชุดที่3นะครับทีนี้ ลืม ชุดที่3อะไรเอ่ย เราลืม cross หน้าหลังโอเคโอเคนึกออกแล้ว cross หน้านะฮะ cross หลังนะครับแล้วก็ twist นะครับ lock back นะ grapevine three side tap kick ball change นะครับ2 leg curl แล้วก็ double tap X step squat นะครับ เตรียม สุดท้ายจ้ะ 4 3 baby
ความรักที่ไม่สวยจะไม่แค่มันเพื่ออะไรลองช้ำแล้วมันออกไปไม่รู้กี่ครั้งจะหลอนหัวใจ
step knee double side tap hop ได้ hop จ้ะ
นี้ที่เราสองตาและจำคงมาให้ไว
side mambo
ที่ลืมมีคนใจร้ายรู้ว่ามันเคยรักใครตลอดเวลาที่ผ่านมาผมชัดเจนแต่ก็มีภาพตาวันนี้ผมก็ไม่รู้ซึ่งว่าเธอคนเดิมที่ผ่านที่ภาพ
chassé three way จ้ะ zigzag double knee baby side
ถ้าเธอคือนางฟ้าความเป็นจริงให้กูมายักโกหกตั้งแต่แรกเริ่มนิสัยแบบนี้
step knee จ้ะ double side tap
ทำนั้นที่ทำได้
side mambo
รักแค่ได้เสียเวลา
chassé three way
เรา
zigzag
เพลงมันเล่นในก็คุณสุดแค่รักตัวเอง
double knee
ไม่ได้
cha-cha box step
เป็นคนดีเธอก็ไม่เอา
corner จ้ะ
ของเราเป็นเพื่อนเศร้ามา
repeat ครับ
รักปังดูอีกแล้วยังไม่
squat slide
ฉันคนเดิมอยู่ที่ร้านเดิม
leg curl grapevine reverse
เอาแค่คนคนนี้เราบอกว่าเรา
V back knee up cha-cha
ไม่ต้องเสียนอกจากเสีย
box step
เอาไว้
1 2
ที่ไม่ได้ใจ
repeat squat mambo cha-cha leg curl grapevine up cross หน้าหลัง twist lock grapevine side ball change leg curl double ฮึ
ทำนั้นที่ทำได้ทำอีกวันที่มีนั้นได้
X squat
เสียเวลา
cross หน้าหลังจ้า
เราการเราเพลงมัน
twist
แต่รักตัวเองแต่
grapevine จ้า up
รู้เราไม่ดี
ball change
ไม่เอาจึงต้องร้องของเราเก็บเรื่องเศร้ามา
double
แต่ความรักตานั้น
X
ยังไม่หาย
squat
อยู่ที่
baby แต่แรก
ดีกันไปฉันก็ไม่เอา คนงี่เง่าบอกว่าเราดีเกินไป
5 6 7 8 ฮึ
เสียเธอให้เขาไปถึงเป็นคนดีที่ได้ใจฉันไม่เลว
ฮึ ฮึ Grapevine จ้ะ Double knee baby มา Up side tap ก็ได้ hop ก็ได้นะ ซิกแซกครับ Double knee ครับ Cha-cha box step corner repeat ครับ Cross slide leg curl grapevine V back cha-cha repeat Grapevine reverse Cross หน้าหลัง Grapevine side tap Ball change curl double up
มองตาก็รู้ว่าคิดอะไรอ่านของฉันใช่ไหมใช่ไหม
V X Quad
ใจคุณคิดจ้องมองมาสายตาคอยสุดรู้นะว่าคุณคิดอะไรกับฉัน
cross หน้าหลังครับ ฮึ Grapevine up
เห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายเจ้าชู้
10 นาทีรวดเลยนะ
มองมองไม่ ใครมันได้แต่ฉันเปิดเรียกคนต้องมาเป็นวันมองมองทำตั้งแต่ดังตายถึง
X baby จ้า ฮึ side tap
ว่าพาแต่ฝันอีกไม่นานหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามกเห็นผู้หญิงอ่านทิ้งจนตัวไม่ตรงอยากโอ้
ซิกแซก Double knee
ด้วย สายตา
baby จ้า
มองจริงจนผู้หญิงเขาต้องเอียงอายรู้นะได้เลยนะพี่ชายเมื่อมองมา
ฮึ side
คุณกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา
chassé ครับ ซิกแซก Double knee cha-cha Quad leg curl
ว่าพาแต่ฝันอยู่ในใจหรือพี่ชายคิดแต่
grapevine
เรื่องลามก
V back cha-cha
เห็นผู้หญิงอ่านทิ้งจนตัวไม่ตรง
5 6 7 8
อยากโอ้ ด้วยสายตา
repeat
คุณกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตา
ฮึ Grapevine V back cross Ball change Double Quad cross หน้าหลัง จบรอบนี้แล้วผ่าบล็อกเลยนะครับ X step quad baby จ้ะขาบล็อกเลยจ้ะ คือ 5 6 7 8 ซิกแซกครับ double knee ช้าๆเลยจ้า